อย่างฟาด นางเอกดัง อวดสวยทะลัก เพลงประกอบทีเด็ดบรรยายความโหนก จัดแซ่บล้นทะลักเฟรมอีกแล้วสำหรับสาวแต้ว ณฐพร นางเอกดังฉายาเจ้าแม่นาคี โดยล่าสุดสาวแต้ว ลุกมายืนอวดความสวยรับลมทะเลแบบชิลๆ ทำเอาแฟนคลับชาวเน็ตตาค้าง กับทั้งความสวยเกินต้านและความอึ๋มเต็มๆตา แต่งานนี้บอกเลยว่าถึงลีลาการโพสของสาวแต้วจะเด็ดแค่ไหน ก็ไม่สู้เพลงที่นำมาประกอบคลิป เพราะบรรยายถึงคุณสมบัติได้แบบเด็ด โดยเพลงดังกล่าวนางเอกสาวขอลอกเลียนแบบแบบมาจากคลิปของตัวแม่โอปอล์ ปาณิสรา อารยสกุล ในเพลง หน้าผากโหนก นั่นเอง